ยาพิธาน
เนื้อความถ้อยคำทั้งปวงต้องหมายรู้ด้วยอักขระ คำว่าอักขระแบ่งเป็นสองอย่างคือเป็นเสียงอย่างหนึ่งตัวหนังสืออย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเสียงก็ดีตัวหนังสือก็ดี ชื่อว่าอักขระ คำว่าอักขระ แปลว่าไม่รู้จักสิ้นอย่างหนึ่ง ไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่ง อักขระที่ใช้ในบาลีภาษานั้นมี 41 ตัวคือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ 8 ตัวนี้ชื่อว่าสระ กะ ขะ คะ คะ นะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ปะ ผะ ทะ พะ มะ ยะ ระ ละ วะ สะหะ ระ อัง 33 ตัวนี้ชื่อว่าพยัญชนะ